อากาศร้อนมากเลยเนี่ยช่วงนี้อะติวเตอร์ เราไปทำอะไรกินให้หายร้อนกันดีกว่าค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่จะพาไปทำอะไรให้กินแล้วชื่นใจกันเลย
เจ๋
ไปกันเลยค่ะทุกคน
เจ๋ เจ๋ นี่
ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาทำน้ำเขียวโซดากันมีน้ำเขียวแล้วก็มีโซดานะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นอ่ะเราก็เทน้ำเขียวลงไปในแก้วเลยนะใครชอบหวานก็เทเยอะใครชอบไม่หวานก็ไม่ต้องเทเยอะนะคะ เดี๋ยวแม่จะให้น้องเตอร์เท โอ๊ยกลัวแตก
อย่าไม่เห็นเลยอ่ะ
เปิดค่อนข้างยากเหมือนกันนะโอเคอ่ะเราก็เทน้ำเขียวลงไปในแก้วเลยหูหอมมากๆเลยอ่ะ ก็เทใส่สัก
แต่คนก่อนนะคุณ
นิดนึงนะคะอ่ะแล้วเราก็ปิดฝาไว้ก่อนแล้วเราก็เท
คน แต่คนแต่คน
โซดาลงไปเลย อ่ะป๊าป๊ามาดู
โอ้ยมันจะพุ่ง
โอ้พุ่งเลยนะทุกคน น้องเตอร์คนเลย คนให้เข้ากันเลยคนเบาๆคนเบาๆ
มันนี้มันจะ พอแล้
อ่ะแล้วเราก็ชิมก่อนนะว่ามันหวานเกินไปหรือเปล่านะ
ว ไม่ค่อยหวานเกินไป
ใส่ น้ำอีกดีกว่า ใส่ไปขวดหนึ่งเลยนะแม่ว่าน่าจะพอดีนะ
พอดี
โอเคอย่างเงี้ยเราก็คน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 นะคะ
จะใส่นี่
ชิมก่อน โอเคมากเลยทุกคนแล้วทีนี้เราก็เทใส่น้ำแข็งเลยที่เราเตรียมไว้
ก็แห่นี้ไป
ว้าว เย็น
มันพุ่ง
อ่ะดื่ม
เอาลง
สดชื่น อร่อยมากๆเลยค่ะน้องๆอย่าลืมไปทำนะคะอากาศร้อนๆแบบนี้
รถไฟด้วย
เราต้องกินน้ำเขียวโซดาค่ะง่ายๆทำง่ายที่ทำได้ที่บ้านนะคะบ๊ายบาย
รถไฟ เราดูน้ำมันมา